สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้ก็กินข้าวผัดด้วย แล้วก็ดูพี่ชายไลฟ์สดด้วย พี่ชายเดชาเดชาแนลจ้ะ เดชาเอ้ยเดชาแนลพ่อค้าป๋าหมาก แล้วพาทัวร์ก็จะกินข้าวด้วย ข้าวผัดปลาหมึกนะคะ วันนี้นี่ปลาหมึก แล้วก็มีปลาแห้ง แล้วก็ผักชี ผักชีสดๆจากที่สวนเลยนะทุกคน ดูพี่ชายด้วย แล้วช่วยตอบคอมเมนต์พี่ชายด้วย แต่ในคอมมันตอบยาก แค่ส่งสติกเกอร์ไป แค่ส่งสติกเกอร์ ตอบในคอมนะทุกคนแล้วก็กินข้าว ทุกคนกินข้าวยัง ถ้าดูคลิปนี้ก็กินข้าวด้วยนะ อาจจะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงวันนี้ก็ได้ เพราะว่าคอมใหม่อ่ะ ตัวอักษรมันเป็นไทยมันอยู่นี่ แล้วนี้ป้าทัวร์ก็ไม่รู้ว่า พิมพ์ยากนะกว่าจะหาตัวมันได้ เพราะว่าจากที่เคยใช้คอมตัวใหญ่ๆใช่ไหม ไปใช้คอมตัวเล็กๆ มันก็เลยตัวอักษรไทยอ่ะมันอยู่ไม่ถูกที่
Kære, har du nogle af mine underbukser inde hos dig?
หืมเดี๋ยวกินต่อค่ะ อืม อืม ไม่หยุดอ่ะ ทางนู้นหยุด มันแข็งนะทุกคน ปลามันแข็ง นี่บ่ายโมงนะ บ่ายโมง อันนี้กินข้าวเช้า หมดแล้ว ปลาตัวน้อยเนี้ย กินเล่นเมื่อคืน อบในเตาย่าง ในอะไรนะ ไร้น้ำมัน เราก็ต้องเขียนในนี้นะ <laughs> ต้องหาภาษาไทยในนี้ เดี๋ยวจะติดวันนี้ให้เรียบร้อยแหละติดอักษรไทย เป็นคอมใหม่เนาะ แล้วคอมใหม่ก็จะเป็นภาษาเดนมาร์ก
Og nu op og stå.
เดี๋ยวก่อนนะตอบคอมเมนต์แป๊บหนึ่งมันต้องหาคอมเมนต์น่ะทุกคน มันหาทีละตัวน่ะเหมือนคนฝึกอันนี้ไปเหมือนคนฝึก เขาเรียกอะไรนะ นี่ค่ะ <laughs> ดูพี่ชายด้วยดูพี่ชายและด้วยตัวเองก็กินข้าวด้วยแล้วก็ ตอบคอมเมนต์ เราต้องส่งสติกเกอร์ไปบ้าง มืดแล้วเหรอทางนู้น ทาง หมดแล้วทุกคน น้อย ทำน้อยอยู่ ตอนนี้อัดคลิปประมาณบ่ายโมงแต่ที่เมืองไทยประมาณน่าจะ6 โมงเย็นนะ
Kom nu.
ดูหน่อยดูนี่ด้วย อร่อยนะข้าวผัด ปลาหมึก กินปลา มันกรอบก็จริง แต่ต้องระวัง จะหมดแล้วค่ะทุกคน หมดทุกอย่าง ทั้งปลา อ่ะทำไมกล้องพี่ชายขึ้นบนฟ้างั้นอะ มืดแล้วเลยขึ้นสายไฟ หมดแล้วจ้า เกลี้ยง เดี๋ยวก็จะกินกาแฟต่อ ไงคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาติดตามตรงนี้นะ เดี๋ยวพาทัวร์ก็จะนั่งดูไลฟ์สดของพี่ชายต่อ แล้วก็ช่วยๆ พี่ชายตอบคำถามเพื่อนๆ ที่เขียนเข้ามาเนาะ วันนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์พาทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พาทัวร์ด้วยนะคะ ไงเราก็เจอกันคลิปใหม่ค่ะ พาทัวร์ก็มีคลิปเยอะมากเลย ทุกคนอยากจะให้พาทัวร์ทำอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะ พาทัวร์จัดให้ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่จ้า